กุญแจข้อหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ในการที่จะทำให้คุณนั้นปลดล็อกศักยภาพภายในของตัวคุณเอง ซึ่งแพรบอกได้เลยนะคะว่าข้อนี้สำคัญมากๆ นั่นก็คือคุณต้องรักผลงานตนเองทุกๆชิ้น คนส่วนใหญ่นะคะ พอได้อัดคลิปไป พอได้ทำคลิปไปอยากเริ่มต้นแล้ว แต่ว่ากลับรู้สึกว่าไม่ชอบคลิปของตนเองเลย ไม่พอใจกับสิ่งที่ตนเองทำอยู่ณปัจจุบันนี้ คุณรู้ไหมว่าสมองเวลาที่เขารับรู้เรื่องนี้ค่ะ มันจะห่อเหี่ยว แล้วเวลามันห่อเหี่ยวเนี่ยมันจะไม่เกิดไอเดียตามมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตราบใดที่คุณไม่ได้รักตนเอง ไม่ได้ชอบตนเอง ก็ไม่มีวันที่คนอื่นจะชอบคุณได้เช่นกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะ คุณรู้สึกเริ่มรักตนเอง เริ่มเห็นพัฒนาตนเองเพิ่มมากขึ้นแล้ว แม้ว่าเรื่องราวเรื่องนั้นที่คุณทำไปแล้วค่ะ มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่คุณก็รู้นี่คะว่าวันนั้นคุณทำมันดีที่สุดแล้ว และกุญแจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะมีคลิปแรกของคุณ คุณก็เลยกลายเป็นคนที่พัฒนามากยิ่งขึ้นในวันนี้ จงรักแล้วก็ชื่นชมผลงานตนเองในทุกทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม และถ้าคุณยิ่งชื่นชมยิ่งรักตนเองมากเท่าไหร่ ผลงานของคุณก็จะยิ่งพัฒนามากขึ้นเท่านั้น อันนี้เป็นคีย์สำคัญของความรู้สึกที่มันจะปลดล็อกตัวเองข้างในเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมชื่นชมตนเองในทุกๆ ครั้งนะคะ แม้แค่การอ่านหนังสือแค่หนึ่งหน้านั่นก็ถือว่าเป็นการที่พัฒนาตนเองให้ก้าวหน้ามากกว่าเมื่อวานแล้วค่ะ และสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะจำคีย์นี้ไว้ให้ดี ยิ่งคุณรักและชื่นชมตนเองมากขึ้นเท่าไหร่ ศักยภาพในตัวของคุณมันจะมีมากขึ้นเท่านั้น และมันจะสามารถปลดล็อกศักยภาพภายในของตัวคุณเองมากขึ้นเท่านั้น ไม่ต่างอะไรเลยค่ะ กับเด็กน้อยที่ต้องการได้รับความชื่นชมจากผู้ใหญ่ จากผู้ปกครองจากพ่อแม่ที่เขาเลี้ยง พอยิ่งชื่นชมมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งทำสิ่งนั้นให้ดีมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้น ชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะ มันปลดล็อกจากวิธีง่ายๆที่เรามองข้าม เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมชื่นชมตัวเองบ่อยๆนะคะ พบกับความรู้ดีๆที่ช่องนี้ Kruparely แพรไพลิน สวัสดีค่ะ